เก็บโมโรเฮยะสวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ โมโรเฮยะ นี่ ของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์นะจ๊ะ เขามีโภชนา มี คุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างสูงมากเลย ญี่ปุ่นเขาชอบนะโมโรเฮยะ โมโรเฮยะ แล้วแต่จะออกเสียง อันนี้เราจะเอาไปต้มจืดเนี่ย ต้มจืดใส่หมูสับใส่ไข่ใส่เต้าหู้อย่างอร่อยเลยนะ เนี่ย ใครจะเอาไปทำ ต้ม ลวกจิ้มน้ำพริกกินก็ได้ แต่เราจะเอาไปต้มจืด ใส่หมูสับ อร่อยอร่อย พวกเนี้ย หามาปลูกกิ่งสามารถตัดปักชำได้เลยนะ กิ่งเนี่ย กิ่งตัดแล้วก็ทิ่มลงดินได้เลย เดี๋ยว ไปหานี่ก่อน นี่ ไปเอากระถางมาแล้ว นะ ตัดเอากิ่งทิ่มไปเลยตัดใต้ข้อเหมือนเดิม ตัดใต้ข้อ ไหน นี่ ง่ายมาก สองกิ่งนี้ตัดได้สองท่อนเลยนะ เห็นปะ เห็นปะ เพราะว่าจะมีตัวนี้ที่เขาจะแตกใบแตกยอดอยู่ นี่ตัดใต้ข้อจิ้มไป จิ้มลงดิน นี่ กดดินให้แน่นๆ ตัดอีก นี่ จิ้มลงดิน ของเรามีเยอะแล้วอันนี้ทำให้ดูเฉยๆ ว่าโมโรเฮยะสามารถตัดกิ่งปักชำได้ เก็บต่อ โอ้ อกสาวชาวสวน นอนหนาวใจรันจวนอยู่บ้านกลางสวน ทุเรียน โอ้ยยังไม่ได้ปิดปั๊ม ลมหนาวพราวพัดพรู ฤดูผลัดหมุนแปรเปลี่ยน วัยสาวสาว
มันจะสาวตรงไหนวะน่ะนี่หง อายุป้าก็ไปกับครึ่งค่อนศตวรรษแล้วจะเป็นไปได้ยังไงเราจะกลับมาสาวๆเนี่ย ต้องไปนี่นอนคุยกับไส้เดือนแล้วก็เกิดใหม่จ้ะ
นี่ปักทิ่มเหมือนเดิม แหมจะร้องเพลงซะหน่อยลืมไป ไม่ได้ปิดปั๊ม เอาใหม่นะเอาใหม่นะ โอ้ อกสาวชาวสวน นอนหนาวใจรันจวนอยู่บ้านกลางสวน ทุเรียน ลมหนาวพราวพัดพลู ฤดูผลัดหมุนแปรเปลี่ยน วัยสาวหมุนเวียน มา18หน้า ฝน แล้วไงต่อ โอ้ เช้าเช้ามั่วอีกแล้วมั่ว มั่วอยู่เรื่อย เดี๋ยวก่อน นึกก่อน เอา ไปตัด <laughs> โมโรเฮยะมาดันไปตัดต้น มะเขือด้วย ไม่เป็นไรทุกคนฟังนะ ถึงแม้เราจะเผลอไปตัดมะเขือมาแต่เราก็สามารถเอามาตัดปักชำได้ ไอ้นี่ก็ปักชำได้นี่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 เอาไว้ โอ้ตัวจิ้มไป จิ้มแบบนี้นะนี่กดให้แน่น ริดใบออก บางคนอาจจะยังไม่รู้อันนี้ได้2ต้น2กิ่งนะ นี่ ริดใบออก ริดใบออก เอา นี่อย่างงี้ทิ่มไป เดี๋ยวรากก็งอก มะเขืออะไรก็ไม่รู้ จิ้มไปก่อน โอ้เสียดายจัง เอาเพลงอะไรดีนะ เมื่อรักกันก็ชื่น เมื่อรักคืนก็ช้ำ แต่เหตุไหน จะยังไม่จำว่า รักทำ พอละเลิก ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกคน เพราะว่าทุกช่องเขาจะให้ความรู้พวกเรา สำหรับคนที่ เพิ่งจะกดติดตามเราเนี่ย เราอยากจะให้ไปกดติดตามช่องทุกช่อง ที่มีคำว่าเกษตรมีคำว่าปลูกมีคำว่า สวนฟาร์มไร่ ไปกดติดตามซะ ได้ความรู้ทุกช่องได้รู้วิธีการปลูกได้รู้วิธีการทำด้วย แต่ช่องทุกช่อง ไม่มีสูตรตายตัวนะจ๊ะ หลายๆช่องเขาจะไม่มีสูตรตายตัวนะ เพราะว่าพื้นที่บ้านของแต่ละคน ไม่เหมือนกันสภาพแวดล้อมไม่เหมือนกัน วัสดุปลูกก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นให้สังเกตเอาเอง สังเกตพืชผักของตัวเอง ให้ดีๆ ก็เอาไปปรับใช้กันได้นะ แต่จำไว้ว่าอะไรที่มันมากเกินมันก็ไม่ดีน้อยเกินมันก็ไม่ดี ต้อง ให้มันอยู่ที่ความ พอดี นะจ๊ะทุกคน ดูแลสุขภาพด้วย ฝากเตือนในพวกไอ้แก๊งโกงเนี่ย พวกเราตกเป็นเหยื่อเยอะ พยายามระมัดระวังให้ดีโลกออนไลน์มันน่ากลัวกว่าที่คิด สำหรับพวกเราที่เล่นโซเชียล ส่วนคนที่ไม่ค่อยได้เล่นสบายมาก ไม่ต้องไปห่วงอะไรเลย <laughs> ไม่ต้องไปกังวลอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าไม่ได้เชื่อมต่อนู่นนี่นี่นั่น ต้องกลับไปยุคใช้แบบว่าเขียนจดหมาย ส่งหากันซะดีมั้ง เนาะ จริงๆให้ไปรษณีย์ทำงานมั่ง ไปรษณีย์จะได้ อุ้ยวันๆนั่งรอไปรษณีย์เมื่อไหร่จะมีจดหมายมา <laughs> อุ้ยเมื่อไหร่จะมีจดหมายมาสักทีหนึ่งนะ <laughs> นะ พอเห็นไปรษณีย์มาดีใจ มีจดหมายรักเรามาแน่นอน <laughs> กลับไปอยู่สู่จุดนั้นก็ดีเหมือนกัน ยุคนี้มันอันตราย เงินหายกันง่ายๆจริงๆ อันตรายสุดๆเลยช่วง ที่เล่นโซเชียลเนี่ย โชคดีเราไม่เอาบัตรธนาคารของเราไปผูกกับอะไรใดๆทั้งสิ้น ถือว่าโชคดี แต่ก็ต้องระวังเพราะขนาดไม่ผูกมันยังดูดไปเลย เนาะ ไอ้พวกโกงทั้งหลายเนี่ยแช่งให้จริงๆแช่งให้มันมีอันเป็นไป โกงเขาหน้าด้านๆเยอะแยะแต่แป๊ะเป็นลม นิสัยเห็นคนนู้นคนนี้เอารูปคนนู้นคนนี้ไป โกงคนโอ้ เลอะเทอะต้องแก้กฎหมายให้มันหนักๆหน่อย เอาโทษแบบหนักๆเลย พวกมันจะได้ไม่กล้าทำนะ ดูอะไรเปล่า ดูไอ้ที่มัน โกงอะไรนะ โกงขายยางพารา มีตั้ง10 คดี ดูดิ มันยังจะโกงอีกอ่ะ คนที่เขาเสียหายเขารวมตัวไว้ตามล่ามันไปเจอปรากฏว่า ชื่อนามสกุลเนี้ยคนคนนี้มันโกงมาตั้งแต่ปี63แล้วโกงซ้ำๆอย่างเงี้ย ได้เงินไปตั้งเยอะตั้งแยะยึดทรัพย์สินะจับได้ยึดทรัพย์ให้หมดแล้วมาคืนดูในรายชื่อที่โกงเข้ามาเลยพวกบัญชีอ่ะที่โอนเงินอ่ะ แล้วยึดทรัพย์พวกมันมาแล้วก็เอามาจ่ายคืนเลย สงสารตำรวจจริงๆตอนนี้บอกตรง สงสารตำรวจไซเบอร์มากเลย ไม่ใช่ไซเบอร์นะทุกนายเลย ตำรวจทุกคนเลยจริงๆ ทุกคนเลยนะเนี่ย รับเรื่องแจ้งความร้องทุกข์โกงเยอะแยะเลย ตำรวจไซเบอร์ตำรวจไทยเราเก่งนะ เรายอมรับว่าตำรวจไทยเราเก่ง ถ้า จะตามหาใคร ที่กระทำความผิดเนี่ยมันไม่ยาก แต่ตอนนี้งานเยอะ <laughs> โอ้ในยุคนี้นะ โกงกันมหาศาลเลยจริงๆโกงกันแบบ เปลี่ยนเฟซเปลี่ยนคือมันจะปิดเฟซเก่าแล้วก็ไปสร้างเฟซใหม่แบบเนี้ย ปิดเฟซเก่าไปสร้างเฟซใหม่ ตัวเราเองนะเชื่อป่ะ เราเข้าไปนี่นะ ปลอมเฟซเราปลอมตัวเองเข้าไปตามล่าหาตัวเองอ่ะคิดดูดิ ไปตามล่าหาคนที่มันเอาหน้าเราเนี่ยไปโกงคนอื่นเขาอะ มันเอาหน้าเราไปใส่เฟซมันแล้วไปโกงเงินคนอื่นตั้งหลายคนน่ะ คิดดูดิ เชื่อเปล่าเราทำการล่อซื้อ ไอ้มิจฉาชีพ เราส่งแคปเคิร์ฟอะไรไปให้เพื่อนๆเราดูหมดแล้วล่ะ ว่าวิธีการเป็นยังไง คนที่ซื้อขายอย่างสุจริตคำว่าซื้อขายอย่างสุจริตเวลาขอเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเขาจะให้ทันทีเลยนะ ให้เราโทรติดต่อพูดคุยทันทีเลยนะ วิดีโอคอลก็ได้ เห็นไหม นี่คือคนที่สุจริต ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่สุจริตถ้าขอเบอร์โทรศัพท์ปุ๊บเขาก็จะให้ทันทีเลย เพราะเบอร์โทรศัพท์มันเท่ากับบัตรประชาชนแล้วตอนนี้ ถูกต้องไหม ใช่ไหม ถ้ามีเบอร์โทรศัพท์ก็เท่ากับได้บัตรประชาชนเลขที่ได้ ไอ้นั่นเลยได้หลักฐาน เพราะโทรศัพท์ทุกวันนี้ เบอร์โทรศัพท์มันจะ ต้องลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชน ถูกต้องใช่ไหมนั่นแหละเพราะฉะนั้นแต่ไอคนที่มันเป็นมิจฉาชีพเนี่ย เราทักไป ขอเบอร์โทรศัพท์ ไม่สะดวกค่ะ จบข่าวเลย จะขายมึงจะขายของเนี่ยติดต่อซื้อบอนสีเนี่ย ชายชนเนี่ยราคาแพงนะ ทำไมไม่ให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่ออ่ะทำไม เอาอ้วนอ้วนไปไร อ้วนไปไอที่อื่นกัน ทำไมไม่ให้อ่ะ ฮะ บอกไม่สะดวก จะขายของไหมเนี่ย ส่วนคนที่เขาตั้งใจที่จะขายเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่สุจริต พอขอเบอร์โทรศัพท์ปุ๊บให้ทันทีให้ปั๊บเลย แนะนำตัวเองเสร็จสรรพเรียบร้อย นั่นแหละคนที่เราจะติดต่อซื้อขายด้วยต้องให้เบอร์โทรศัพท์เรา นั่นคือผู้ขายที่สุจริต แล้วพอขอวิดีโอคอลก็ให้ เห็นหน้าเห็นตาด้วย นั่นแหละไปติดต่อซื้อกับคนนั้น ไอ้พวกที่ขอเบอร์ไปแล้วไม่ให้ขอเบอร์ไปแล้วไม่ยอมให้ มาติดต่อเราสวัสดีค่ะสนใจตัวนี้ตัวนี้ไหม เนี่ยมีตั้งหลายอย่างแล้วเลือกดูนะคะพอเราบอกว่าอุ้ยชอบมากเลยสวยๆขอเบอร์ติดต่อหน่อยโอ้ไม่สะดวกค่ะคือโทรใน Messenger ได้เลยนะคะนั่นแหละ ไอ้ขี้โกง อย่าไปยุ่งกับมัน เนี่ยไอ้พวกเนี้ย ขี้โกง คนขายอ่ะอยากขายของอ่ะ คนพ่อค้าแม่ค้าที่เขาทำอาชีพสุจริตค้าขายสุจริต เขาจะให้ทันทีเลยเพราะเขาอยากขาย แต่อีพวกที่ไม่ให้เนี่ยขอไปแล้วไม่ยอมให้บ่ายเบี่ยงนู่นนี่นี่นั่นอีพวกนี้แหละเตรียม ตัวที่จะโกงเราเลยนะ ให้สังเกตดีๆจำไว้ว่าถ้าติดต่อซื้อขายแล้วถ้าขอเบอร์โทรศัพท์แล้วไม่ให้ สันนิษฐานไว้เลยว่ามันน่ะขี้โกง มันน่ะมิจฉาชีพ เข้าใจใช่ไหม นี่แหละที่เราอยากจะมาบอกอยากจะมาพูดให้ฟัง จริงๆเราลงคลิปไปแล้ว ในช่องต้อม แฉพวกมันน่ะ แฉพวกมัน ที่ช่องต้อมปลูกผักกินเอง เราก็จะตั้งโพสต์อยู่อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวเราจะ เที่ยว ไป ในกลุ่มบอนสีแล้วเราก็จะลากพวกมันมาให้เห็นโพสต์เราด้วย แบบนี้แหละ ถ้าใครไปเจอรูปตัวเองรูปภาพบอนสีตัวเองให้ล่อซื้อเลยนะ เข้าใจใช่ไหม คนขายบอนสีเยอะแยะเปิดเพจมาทั้งหมดเท่าไหร่ดูแล้วคนติดตามตั้ง 400,000 คน คิดดู พอเราไปเตือนกลุ่มระวังกลุ่มมิจฉาชีพที่จะมาอะไรนะ กลุ่มมิจฉาชีพที่จะมาแฝงตัวหลอกโกงขายบอนสี แปลกตรงไหนรู้ป่ะ แปลกตรงที่ว่าผู้ติดตาม 400,000 คนมีคนกดไลค์แค่6 คน มันกดไลค์กู6คนเองต้องไปเตือนที่กลุ่มเลยนะเนี่ยกลุ่มตั้ง400,000กว่าคนเนี่ย ฮะ กลุ่มเนี่ยติดตามตั้งสี่เป็นอะไรเนี่ยฮะ ผู้ติดตาม400,000คนแล้วไปเตือนโกงเนี่ย โพสต์เตือนโกงเนี่ย มีคนกดไลค์6คนคนคอมเมนต์1คอมเมนต์ บ้าไปแล้ว ผ่านมา2ชั่วโมงยังอยู่ที่ ไลค์ กดไลค์แค่6เองงงว่า ผู้ติดตามตั้ง400,000เพจปลอม เยอะบอกเลยว่ากลุ่มบอนสีแล้วไปสังเกตดูบอนสีมีทุกจังหวัดแล้วก็พอไปติดตามไปเข้ากลุ่มไปเจอไอ้หน้าเดิมๆอ่ะเพียบเลยที่มาลงขายอ่ะ แล้วพอกดเข้าไปติดต่อมันก็ไม่ให้เบอร์โทร พวกนี้แฝงตัว ไอ้ผู้ที่เปิดเพจเนี่ยพวกมิจฉาชีพป่ะ <laughs> ส่วนมากมิจฉาชีพทั้งนั้น ลงแบบล่อไว้ล่อขุดหลุมล่อขุดหลุมดักไว้ ใครหลงมาซวยเลยจริงๆ ระวังให้ดีเรื่องนี้แค่นั้นเองมาเตือน ไปละ งานเยอะ แค่นี้นะ